ออ
คันเพิ่นสิให้อีกเพิ่นสิมีแนวมานี่ดอกพะนะ
โอ้
หลวงปู่ ฝันว่าหลวงปู่ว่าจะลืมแหม
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อ่าครับเมื่อนี้มาตามแนวทางของแม่ตาวหลังจาก น้ำท่วมเนาะแม่เนาะ
หมอก็ลดลง
โอ้ยน้ำท่วมคักว่าหันเนาะ
มันเนี่ยยังเป็นหมองอยู่
เออเป็น สามที่เดือนบ่แม่
สะแต่เดือนหกนะ
โอ
เดือนห้กเพียงเครื่องแข็ง
เออ
เดือนเจ็ดเพียงไต่หัวเข่า
อืม
เดือนแปดเครื่อง
เออ
เครื่องคาโต
เออ
เอ่อเดือนเก้าลาวนม
โอ้เห็นว่า ท่วมหนักเลย
ยอมนะ
ซ้ำกันกับปีนั่นบ่
ซ้ำกันกับปีนั่น
อืมอืม
ลมมาพัดลงสีอีกโอ้มาพัดอันหลังคาเฮียนอีก
ครับ โอ
ผู้ใหญ่บ้าน้ลงให้สามแผ่นเขาให้หกร้อย
โอ
เขาให้หกร้อยสี่สิบหกหาซื้อสังสีใส่กับอะไร
้ ครับผมอืม
ซื้อสังสีเก่ากับอะไร
เออ
เขาว่ามิตรโลละแม่เอ้ยบ่ได้จักเฮ็ดอย่างไรยังบ้านได้ให้เพิ่นอยู่เดียวนี่
โอ้
ยังเขาบอกให้มุให้มุ่งแล้วเขาให้ทายลูกพร้อม
เห็นว่า เออ อันสังกะสีมันก็ราคาแพงนะแม่เนาะ
จ้า
มันสังกะสีแบบเก่ามันบ่มี
บ่บ่มี
เออ
แต่ว่าผู้ใดหรือเฮียนแน่สิไปหาแบงน้ำเขาเจ้าบนละ
โอ้
แผ่นละใดไปพะนะ
อืมครับผมอืม มีแต่แนว
นี่แต่แนวเบิด
เอ่อ มีแต่แนวเบิดแนวนั้นเนาะแม่
เขาซอยเฮาเท่านั้นล่ะน้ำท่วมก็บ่น้ำท่วมกันบุญคุณอีพ่อเด้อ
อืม
มาซอยเทิงน้ำเทิงเขา
ครับสาธุครับผมอืม
มันเบิ ดบุญคุณไปทางใดกะคันว่าอึดก็อย่าให้วิต
อืม
ให้มีมา
โอ้ยแม่เอ้ยยังบ่ว่าผู้ใดเลยเดียวนี้ ยังว่า
พวกขายของก็ย่อมคือกัน
เออหนักหนักอาการหนักเลย
ฉันว่าอีพ่อสิมากินเจียวกุ้งน้ำบอว่าสิว่าอยู่เมื่อวานนี่
<laughs> เออ
กุ้งร้านใดสองมือละสองสามโลอยู่
โอ้ไปหา
ไปอันเขาใส่ตุ่มงามงามกุ้งฝอย
ครับอืม
ปนเจียวกุ้งมากินผีได้พอว่าสิว่ากับพันลืม
<laughs> เอาอันงวดที่แล้วแม่ฝันยังไงก่อนแม่
ฝันว่าได้ตีกันก็พระตีกัน ตีว่าได้พระกับ ฉันก็สิว่าแพ้พระ
เออ
รถมีผู้มาซอย มีผู้มาซอยกับพระมาซอยสันพระผู้นี้ว่ามีศีลมีธรรมตัวนี้พระ
โอ้
เพิ่นมาซอยสัน มาพระพระสององค์ผู้มาซอย
อืม ครับ
ป้าน้ำพานี่เจ็ดแปดแปดเจ็ดคักเด้อพะนะ
เออ
ศูนย์กับศูนย์หังเลขแบบนี้มันบ่มีศูนย์พะนะเราก็แมนอีหลี
เออ
เลขสามตัวจะเป็นเท่าใด
เออมันหาบตัวแม่
เลขห้า
เออแปดเก้าแปด
แปดเก้าแปด
เออ
อันนี้เพิ่นฝันมือขึ้นว่านนี้
โอ้แต่ว่างวดที่แล้วนี่แม่แม่ตีเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดบ่
มันได้ล่างดิมันลงล่างดิ
โอ้
โดยเป๊ะๆเลยล่ะเย็บ
ตีนะพระ
ตีกันก็พระ
<laughs> ฝันว่าตีกับพระอืม
ป้าโจ
เออ
คือฝันคักฝันแน่เลยื
อ ม อืมว่าฝันปานนันตี เห็นว่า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 หันน้ำรถหรอแม่คือบ่โทรบอกว่าฝันได้ตีนะพระ
ตุ่มแล้วลดแล้ว
โอ้มันค่าตม
ค่าตุ่ม
อืม
แม่มึงว่า
ครับ
ว่าจังไดน้อบาทเนี่ยสันมาว่าสนัก
เออ
คันเพิ่นสิให้อีกเพิ่นสิมีแนวมานี่ดอกนะ
โอ้
หลวงปู่ ฝันว่าหลวงปู่ว่าจะลืมแหมแปดสามเด้อบาทนี่ครับ
เอางวดนี้บ่
งวดมือนี่งวดมืออื่นมือฮื้อนี่ล่ะ
โอ้ วันที่สิบหกเอ่อพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่
จ้า จ้า
ฝันยังไงก่อนแม่
อันฝันว่า เพิ่นหล่นมาโอ้ยอาตมากับดิตุนโยมแม่หาผู้ซอยกับบ่มีพะนะ
อืม
คันจีซอยอีหลีกะว่าจังไดกะว่ามาโหลดปูพะนะเว้าก็เพิ่น
อืม
เพิ่นเลยว่า อย่าลืมอันแปดสามเด้อเราพะนะ
เอา
กับหกสองพะนะ
แปดสามกับหกสอง
จ้าเพิ่นเลยไป
โอ้เพิ่นมาได้ใส่ละแม่ในความฝัน
อยู่ในป่านี่ในดอนนี่
โอ้อยู่ในดอนนี่
จ้า
โอ้แสดงว่าปูผู้มีศาสนา
จ้าพุ่มนี่
แต่เป็นพระติ
เป็นพระ
โอ้อยู่นี่เป็นพุ่มพระ
กสิเมียนตัวคอยเป็นอย่างไร
อืมเพิ่นยังมาจากในดอนนี่แล้วบัดนี้
จ้า
เออ
<laughs> ฉันก็บังเสิร์ยังไงล่ะงูแล่นตัดหนาเนาะ
เออ
ติ๊บติ๊บพะนางูตัวนี้มันจะเอาห่อเงินไม่กูเลยมันบ่ว่าโศกเด้ออันงูก็บ่ <laughs> ฉันก็เลยหัวว่าโอ้กูว่ากูเว้าถือไว้แห้งมันผิดแล้วตัวนี้ว่าซั่นดอก
เออ เด้ เออ
จ้า
โอ้เพิ่นยังมาหาเพิ่นมาบอกแม่ติ
ฉันก็เลย เพิ่นยางมาบอก
อืม
วันนี้เพิ่นก็เคยมาปรากฏอยู่เด้
โอ้อืม
งูใหญ่ขึ้นรถเพิ่นออกรถงู งวดนั้น
ออกออก
งูใหญ่เพิ่นนอนอยู่ในเก๋งรถ
เออเออ
มันขึ้นมันขึ้นทางหลัง
โอ้โต
งูใหญ่เลย
เออ
เนี่ยบนจอดนี่ล่ะบนจอดจอดเออ
มองผมจอดเนี่ย เออออกทะเบียนรถเพิ่นเลย
ออกทะเบียนรถเปิดโอ้โห้
โอ
แต่ว่าเราเป็นคนหน่อยนึงแล้ววันออกไป
อืม อืมแต่ว่าเอ่อเรามาในความฝันนี่
จ้ะ
เอ่อเพิ่นมาผู้เดียวติแม่
ว่าผู้เดียว
พระมา
ก็ ผู้เฒ่าที่ว่ามีเก่าไว้พอ
โอ้ฝันว่าพระมาบอกเลข
จ้ะหันหันผู้เฒ่าเด้พระผู้เฒ่าเด้
โอ้
นั่นน่ะสิว่ามีเก่าว่าพะนะแต่ว่า ความเพิ่นเว้าใส่ในจิตในใจเพิ่นก็ว่าอย่าลืมแปดสามกับหกสองพะนะ
โอ
ฉันก็คิดว่าเออเก่า
้
เก่าสิว่ามีเก่าหาบ่พะนะฉันคิดว่า
เอ้า เอ้าแปดสามกับหกสองหกก็หันหัวขึ้นก็เป็นเก้านี่แม่
จ้ะ ก็แล้วแต่แล้ว
เออ
<laughs> นั่นแล้วเฮาบ่หันงวดก่อนมันก็มาออกหกหกนั่นตัว
เออ นั่นแล้วต้องหันงวดนี้ต้องหัน
จ้ะแล้วแต่อีพ่อเด้อแต่ว่ามันเป็นจังซั่นบ่อีหลีฉันก็บ่บ่โทรหาอีพ่อดอกื
อ่า เออ เออ อ มอืม
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งฉันก็บ่โทรหา
อืม เออ ได้ยินคักจนนั่นทีแม่
โอ้ยเสด็จแล้ว
จนจนเสด็จ
จ้ะฉันลูกตีสี่เลย
โอ้เสด็จขึ้นมาก็จำเลยวันนี้
จ
บ่ได้เขียนไว้ทีแม่
ำบ่บ่เขียน
คนบอกแค่สองตัวนึงวะดิ
จ้ะซ้ำนี่บ่จำฉันก็ลุกขึ้นป้งแป้งขึ้นรถ
เอ อ เออมองแกล้งกันเลยว่าทวนความฝันทันทีเห็นวะ
ทวนความฝันคันคันฝันจำได้ยังสิว่าว่าซั่นน่ะ
เออ ครับ อืมเออ
บ่ผ่านหน่อยก็ผ่านหลายเด้อบาทนี้ว่าซั่นน่ะ
เออ เออ
พระผู้เฒ่ามันสิบ่เป็นเก่าว่าฉันยังคิดอยู่เด้
โอ้ย
สี่สี่
เออ
เก้าสี่ก็ได้พะนะฉันคิดเด้นี่จักสิเป็นหยังล่ะว่าซั่นดอกให้
เออ โอ้ยเพิ่นก็มา
ให้พิจารณาเอา
เพิ่นก็มาบอกสมันก็เอาตามคำบอกแล้วแม่
จ้ะ
อืมเฮาสิตีไปหลายมันก็หลายแล้วเหล็กเนาะ
แม่นตีหลายก็หลาย
อืมเฮาก็เอาตามคำเพิ่นบอกหั่นล่ะ
จ้ะ
เพิ่นปฏิว่าบอกแค่นี้เพิ่นตีไปอีกไปอีกหลายไปเรื่อยปฏิว่าอีก
หัวไอ้จัง
งวดหลังมาปฏิว่าให้หลายกว่าเก่า
จ้ะบ่บ่เป็นหัก
อันนี้มันเป็นล่างเป็นบนเด้เพิ่นให้สองตัวนี่
จ้ะ
คิดว่า
คันสิจับใส่ตุกันใส่สามก็แล้วแต่วันเอาไป
มันบ่มีเลยแม่เพิ่นบอกแค่นี้เด้
จ้ะแล้วแต่อีพ่อว่า
แปดสาม หกสอง
จ้ะ
ตกกันไว้คือเก้าสอง
จ้ะแล้วแต่อีพ่อเออ
เออเพราะว่าเพิ่น
มาหันหัวขึ้นหันหัวลง
เออเออเพิ่นบอกเพิ่นบอกสมันเนาะ
มาอีพ่อก็เข้าใจอยู่เว้ย
ครับเพิ่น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 บ่บอกหลายตัวนี่แม่
เพราะว่ามันเคยผ่านแล้วเด้
เออ
ให้ไทเฮามันเคยผ่านเลย
อืมแม่น
งวดอันหกหกเฮาไปเสียกเอาแต่เก่าเก่า
เอออันแล้วบ่หันหัวลงหั่นแหละแม่อืม
โอ้ยเสียกหัวอยู่นะ
อืมเอางวดนี่ก็คือเพิ่นมาบอกแปดสามกับ หกสองนะแม่เนาะ
จ้ะหันหัวขึ้นหันหัวลง
อืม ครับผม
หันในพื้นนั่งก็ซ้ำนั่นล่ะ
เออเอา
ที่ ที่โทรหัวโทรนอว่านายคิดอยู่เด้
แปดสาม
อ่าบ่ได้โทรหาโดนละ
หกสอง
หันหัวไว้พร้อม
เออหันหัวคือเก้าสอง
จ้ะ แล้วแต่เพิ่นสิจับใส่กันเอา
อืม เนี่ยแต่เพิ่นที่จับใส่ตัวใดกะ สร้างเพิ่น
จ้ะ
อืม
ฉันเจ้าพูดไกลๆนี่กองไว้แล้ว
โอ้แม่สิไปเอาเฟื่อน
ยาวอีพอคือสีสวยจังน้อยพนาสันคิดว่า
เออโอ้ ก็เลย เออ
ล่อๆตามนี้ล่ะเฮาว่าสัน
เออ พอดีมาสมจังหวะพอดี
จ้ะบ่ไปไกลเพราะว่าเสียผ้าอะไรค่ะ
อืม อืม อืม
เฮียนก็ยังล่างล่างบ่ทันแล้วได้เดี๋ยวนี้
ครับ เอาแม่จับไปเนี่ย
จ้ะ
อืมอืม
หาเทียมันเป็นจังสุกสุกไผสุกมัน
ครับ แม่นแม่นั่นเป็นจังบุญเนาะเป็นจังบุญจังโชค
จ้ะเทียเป็นจังบุญเทียบุญวาสนา
ครับผมอ่า เอฟ ซี กับพิจารณามึงเลยครับเด้อความฝันของแม่ตาวแม่ตาวถ้าฝันว่าเป็นตัวของสีบ่ต้องแปลเป็นตัวอื่นยากครับมีแค่นั้น อ่าฝันแม่นอีกต่างหาก อ่างวดที่ผ่านมากั
เจ็ดแปดลงล่าง
เจ็ดแปด มันก็เออมันก็ออกแปดเจ็ด เสียดายแม่บ่โทรไปหางวดที่ผ่านมาก็ได้ยางเขามาก็ได้ <laughs> มันบ่อันแห่งเนาะครับเนาะ
ที่เป็นวาสนาเนาะว่าซั่นดอก
ครับผม เอาสำหรับงวดนี้ของแม่ตาวฟันธงโค้งสุดท้ายเลยครับเพราะว่าเมื่อนี้ก็วันที่สิบสี่แล้ว
จ้าก็มือฮื้อนี้เลขออก
นะครับเนาะ อ่ามือฮื้อเด็กก็ออกแล้วครับวิผมฝันทีเดียวเอาซ้ำนี่แล้วเนาะแม่แข็งๆนี่เนาะ
จ้า จ้าเที่ยมันได้บ่ได้แล้วก็ซื้อว่าบุญวาสนา
ครับผมอ่าเอากันผู้ใดมีโชคมีหมานกับแม่ตาวนะครับเด้อก็อย่าลืมกดหอดกดถึงแม่ตาวที่เคยมาทำคลิปเอาไว้ครับบ้านแม่ตาวสถานที่นี่นะครับเนาะกับหูกันมาอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะแม่ตาวเพิ่นก็อยู่กับหลานสองคน
สองแล้วผู้ลูกเคยหลานสาวเขาก็บ่ดูแลเฮาเด้
เดี๋ยว ครับผม อืม เออ ครับผมอืมอ่ามีครอบครัวไปแล้วต่างคนต่างแยกไปนะครับเนาะ
จ้า จ้าก็ย่าเขาเขาบ่เลี้ยงเฮาเฮาก็หาเลี้ยงเฮาตัว
อ่า ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ตาวแล้วครับผมสวัสดีครับ
ว้าสวัสดีค่ะ